คนเราอ่ะหากว่า ถ้าเราเป็นชาวพุทธเป็นชาวพุทธเรารักพระพุทธศาสนา เราก็ไม่ควรทำคือไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยซึ่งศาสนาอื่นเขาก็โจมตีศาสนาพุทธว่าเป็นศาสนาที่ อ่อนแอไม่ดีอะไรประมาณอย่างนี้ คือศาสนาพุทธเน้นไปทางเมตตา คือไม่ได้เน้นไปทาง ความรุนแรงอะไรต่างๆทีนี้ก็อยากจะฝากว่า หากว่าก่อนจะทำอะไรเนี่ย ให้มีสติ ให้ตั้งสติตัวเองก่อนว่าสิ่งที่กำลังทำนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เราก็ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ในที่เกิดเหตุไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในส่วนนี้ก็ให้ฝ่ายสืบสวนดำเนินการในเรื่องของการติดตามบุคคลนะครับ ทั้งชุมชนโดยรอบแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะครับรวมทั้งให้ คนที่อยู่ในวัดทั้งลูกศิษย์วัดทั้งพระอะไรเนี่ยได้ช่วยกันดูนะครับภาพบุคคลนี้นะครับในด้านของการสอบสวนก็เราก็ให้ทางพนักงานสอบสวน เก็บพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับในส่วนนี้ได้เร่งรัดดำเนินการแล้วน่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า ในจุดที่ มีในที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน